สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ เช้านี้ก็ชิลๆสบายๆนะคะ ทุกท่านทุกคนหลังจากที่ไปทานข้าวนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครัวกลางมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อี พี พิเศษนะคะ กับแขกรับเชิญพิเศษ Exclusive นะคะ ช่องอดิศรแฟมิลี่เท่านั้นนะคะ วันนี้แขกของเราจะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเขามารอนุกนะคะที่ศาลาตรงนี้ค่ะ ซึ่งไม่อยากไม่น่าเชื่อนะคะ แต่ว่าคือเขาก็มาจริงๆแล้วค่ะ แขกของเราทุกคนคิดว่าจะเป็นใครคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ภาพตัดเลยค่ะ ตอนนี้คือเมื่อครู่นี้นะคะ แขกรับเชิญของเราเนี่ยมารอนุกนะคะ นั่งรออย่างใจจดใจจ่อนะคะ นุกก็เลยหันไปหาพี่เฟื่อง พี่เฟื่อง แขกของพี่ไม่ใช่แขกของหนู แขกของพี่มาหาพี่ เขามารอพี่ทุกวัน พี่เฟื่องก็เลยหัวเราะนะคะ ครัวกลางพี่เฟื่องพี่เฟื่องบอกว่า พี่ให้เขากินข้าวแล้ว เขากินอิ่ม เขาก็มาหาน้องนุก นุกก็เลย อ้าว ยังไงเนี่ยนะคะ และที่ไหนไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เขาไม่ใช่มนุษย์นะคะ แต่เขาเป็นสัตว์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าใครรักและเมตตาเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูแขกรับเชิญของนุกคนนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห รู้ไหมคะ หลังจากที่นุกไปครัวกลางมาเนี่ย นุกกลับมานะคะ นุกก็ว่า เอ๊ะ ใครมานั่งนะคะ รู้หรือเปล่าเนี่ย ดู ดูเท้า ดูรอยเท้า สงสัยหางานให้พี่แล้วใช่ไหม อยากให้พี่มีคอนเทนต์ใช่ไหมคะ โอ้โห หนูมานั่งรอแบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เปิดแล้วนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของนุกกี้ในเช้านี้นะคะ ทิ้งไว้กับรอยเท้านะคะ ไม่รู้กี่อุ้มนะคะ สี่ถึงห้า อุ้มนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดแล้วค่ะทุกคน อ่ะ ก่อนจะทำความสะอาดนะคะ รู้และเขามาขอทานข้าวกับหนูนะคะ นะคะ หนูก็ไม่มีข้าวให้กินนะคะ เพราะวันนี้หนูไม่ได้นึ่งข้าวแล้วก็ไม่ได้ซื้ออาหารมาเยอะนะคะ ก็เลยมีแค่ขนมนะคะ อ่ะ มาเร็ว มีบุญ มามามา เอาไปแล้ว ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เหมือนเขากลัวอะไรสักอย่าง เขากลัวเสียงอะไร มา มา พี่ไม่มีอะไรให้หนู เมื่อกี้นี้เขาก็มากินน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนน้องจะกลัวอะไรสักอย่าง มา มา มานี่มา อึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตั้งกล้องก่อน ไม่มีอะไรให้นะ มีแต่ขนม พี่อดกินขนมเลย มีแต่ปาร์ตี้นะ กินข้าวแล้วก็กลับไปหาลูกนะ ลูกหิวนมแล้ว ได้ยินบ่หูนะ <laughs> โตนี่ มาแย่งกิน ไม่ใช่ไม่ใช่ เขามาขอกินนะคะ ก็แบบไม่มีอะไรมากมายมา เดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง อ่ะ โอเค ไว้ รีวิวดิ อร่อยเปล่า อือหือ น่าสงสาร เอาเลยลูกจัดเลย ค่อยๆกินไม่มีใครแย่ง ไม่มีใครแย่ง มีบุญ เบาๆ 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 ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน อืม ฟังจากเสียงแล้วคงจะกรอบน่าดู โอเค หมดแล้ว หมดไวมาก <laughs> หืม เหมือนจะไม่อิ่มนะคะ น้องเขาก็เป็นหมาเร่ร่อนนะคะ เห็นเขามาจากฝั่งนู่นนะคะ แล้วก็ เอ่อ เขามีลูกนะคะ แต่ว่าเราไม่เห็นเนาะว่าลูกเขากี่ตัว เอายังไง ยังไม่อิ่มอีก ยังไม่อิ่ม พี่มีเท่านี้ เดี๋ยววันหลังนะ หนูได้กินข้าวแล้ว หนูกินข้าวแล้ว หนูก็มากินขนม หนูกินของหวานแล้วค่ะ ไป กลับไปหาลูกเร็ว เบบีรออยู่ you know หืม เหมือนเขาจะกลัวอะไรสักอย่าง เขาได้ยินเสียงรถนะคะ มาส่งของนะคะ หืม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตานะคะ คอยชมคลิปชมโฆษณาให้กับช่อง Adison Family นะคะ ช่อง นุกกี้ Family นะคะ กราบขอบพระคุณมากนะคะ ขอบพระคุณที่มีเมตตากับพวกเราเสมอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปหาผ้ามาเช็ดแล้ว ไม่ขึ้น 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 เอาแล้ว เหลือเลห่อนึง <laughs> เหมือนน้องเขาจะกลัวนะคะ ไอ้บิลลี่ก็มานะคะ มามามา บิลลี่ไม่เอา มีแต่คุณแม่นะคะ อันนี้ก็คุณแม่นะคะ อันนี้คุณแม่บิลลี่นะคะ มีลูกสี่ตัวนะคะ อืม อันนี้ก็มาขอกิน นะ ให้เพื่อนเขาอยู่ด้วย ให้เพื่อนเขากินด้วยนะ โอเคเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูลูกหนูนะ บิลลี่ อันนี้คือมีบุญนะคะ โอ้โห นี่นี่นี่ หนู หนูกะจะเฝ้าตรงนี้แล้วเหรอลูก หนูมีมีศาลาตั้งสี่ศาลานะหนู มีตั้งสี่ศาลาคือ หนูเลือกศาลานี้ เพราะอะไร บอกได้ไหม สัมภาษณ์สด มิสซิริ บ่ปากบ่ติง หนูหางานให้พี่อีกแล้ว รู้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะได้ไปหาผ้ามาเช็ดก่อนนะคะทุกคน ก็เป็นธรรมดานะคะ ไหนพี่ดูซิเผื่อมันมีหวย <laughs> เผื่อ เผื่อน้องมาให้โชคพี่ อืม โอเค รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ เอาที่ เอาที่ มีบุญสบายใจนะ มีบุญต้องขอบคุณ นี่นะคะ เจ้าของศาลาด้วยนะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะ ขอบคุณคุณยูโรด้วยนะคะ ที่ มอบศาลาให้ โคกหนองนานะคะ เอาไว้ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ นี่อันนี้ศาลาเงินศาลาทองนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ปู่ผ่องก็ มา มาเจิมแล้วนะคะ ก็คือมานั่งนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มานั่งแล้วเพื่อนก็จับทุกเสานะคะ ดูก็แบบ มาเจิมให้นะคะ ทั้งศาลาเงินและศาลาทองนะคะ ปู่ผ่องคือ ก็เป็นคนที่ มานั่งนะคะ ทั้งหมดสี่ศาลาด้วยกันนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมสนับสนุนสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำนะคะ ครีมเซรั่มนะคะ ซีบัคทอนพาร์ทเบต้ากูแคน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้นะคะ เสื้อปู่ปาริจิตนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ แอดไลน์ ที พี Skin Official คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของแอนนุกกี้นะคะ ก็คือน้องมีบุญนะคะ นี่ ถ้า เอฟ ซี ดูคลิปพี่เยอะๆ ถ้าพี่มีรายได้ พี่ก็จะ แบ่งมาซื้อข้าวซื้อขนมให้หนูนะ แล้วก็น้องๆอีกหลายๆตัวนะคะ ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ